สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Knights RE:BIRTH นะครับกับหอคอยไม่สิ้นสุดชั้นที่ 160 นะครับ สำหรับชั้นนี้นะครับเราจะเจอตัวละครนะครับที่ก็มีแปะสถานะเนาะ2ตัวละครนะครับ หลักๆเลยหรือคือแปะซีซีแหละแล้วก็มีพวกแปะเลือดไหลนะครับจะมีพีดำนะที่ มีแปะเลือดไหลได้นะครับตัวนี้จะเป็น damage กายภาพเนาะ ยูชินนะครับตัวที่ป่วนน่าจะป่วนที่สุดนะครับในทีมนี้เนาะเพราะว่ามีการ ความเสียหายทั้งหมด3 turn ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเขามีอัมพาตนะแล้วก็ลดการฟื้นฟูด้วยนะครับ ส่วนจินเนี่ยเป็นตัวที่แปะหมดสติได้หรือว่า stun แล้วกันเรียก stun แล้วกัน <laughs> เพราะว่ามันงงนั่นเองนะครับ แล้วก็ปัดขาวนะครับน่าจะเป็นตัวละครที่ตีเป้าเดี่ยวแรงเนาะ แล้วก็มีภูมิคุ้มกัน damage ด้วยนะครับ2ครั้งอันนี้ดีหน่อย2ครั้งไงไม่ได้เป็น turn นะครับ เราก็เอาตัวละครที่แบบฮิตเยอะๆตีได้นะ แล้วก็มี sup ตัวหนึ่งหรือว่า ตัวที่เอาไว้ฮิวเนาะก็คือลีน่านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ทีมที่เราจะลุยนะครับผม ทีมคุ้นๆไหม หน้าตาคุ้นๆนะก็ เป็นทีมที่เคยใช้ผ่านนะครับหอ150นะครับเป็นทีมดึงฮิวไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ใช้ในส่วนของตัวละครอย่างจักรพรรดิคลายแล้วเนี่ยทำการเก็บศัตรูนั่นเองนะครับตัวแรกเป็นลีน่านะครับผมอย่างที่เรารู้กันนะก็ใส่เซตบล็อกนะครับออฟหลักเป็นก็จะมีเลือดกับบล็อกนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ boost damage ให้กับฝั่งเราด้วยเนาะก็จะเป็น boost cri dam นั่นเองนะครับถ้าตีติดคีเนี่ยก็จะมีความแรงเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ ไอ้พวกนี้เนาะ เอฟเฟกต์ต่างๆนะแต่หลักๆน่าจะได้ใช้แค่เฉพาะ heal แหละนะครับเพราะผมจะเอามา heal เป็นหลักนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับอันนี้ผมต้องใส่เลยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันในส่วนของยูชินนะครับก็คือวิกตอเรียนะเพราะว่ามี passive ในการกันภูมิคุ้มกันนะครับอัมพาตนั่นเองนะครับผม ประมาณนั้นนะ จักรพรรดิข่ายนะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับใส่เป็นเซ็ก cri นะครับผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ ยังไม่ได้เป็นลด cri นะครับที่จริงถ้าลด cri อีกเนี่ยก็จะดีเนาะแล้วก็ไปเพิ่มพวก ATK หรือว่า cri dam อะไรอย่างนี้ อีวานนะครับตัวนี้ถึกๆไปเลยนะใส่ป้องกันนะครับ โล่จะได้หนานะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับคารอนนะตัวนี้ เป็นตัวละครที่กันเลือดไหลด้วยนะครับแล้วพีดำมันจะติดเลือดไหลใช่ไหมเราก็จะไม่โดดนะนี่ <laughs> ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เขาจะฮิวแรงตามค่าพลังโจมตีของเขานะครับเราก็ใส่เป็น ATK ไปเนาะออฟหลักนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันนะก็ถ้าเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆก็อยากให้ speed เนาะตรงซ้ายมือบนเนาะก็จะมี speed บอกเนาะถ้าเกิดตรงนี้เราไม่เป็นสีแดงเนี่ยเราจะได้เปิดก่อนนะใน turn แรกน่าจะเป็นของตั้งแต่ turn 2นะครับของ wave 2 turn แรกน่าจะได้เปิดก่อนอันนี้ต้องรอดูนะ ไปนะครับลุยกัน อ่ะนะครับ เปิดก่อนเลยละกันจักรพรรดิคายโป้ง นี่ ยิวสู้ไปดีฝั่งนู้นอ่ะ เดี๋ยวเล่าอีกทีหนึ่งนะครับโบ อันนั้นมีภูมิคุ้มกันไง เหลือกี่ turn เหลือ turn หนึ่ง อันนี้เราเลี้ยงเลยอะเราไม่ต้องกดอะไรเลยอะครับ เราฮิวไปนะครับ
พลังธรรมชาติเอ๋ย
เก็บ skill ไว้ได้นะ โบ โอเคนะครับ
สิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน
อันนี้คือแบบ speed เราต่ำไง speed ทีมเราต่ำเราก็จะโดนนะ อันนี้ผมสร้างโล่ก่อนนะปึ๊บ
บทเพลงแห่งการรักษา
ให้มันฮิวกันไปก่อน เราฮิวต่อเนื่องไปนะครับ เวลาตีจะได้เลือดเด้งหน่อย
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เอาล่ะ แต่ว่าคายเราจะได้แสดงแล้วนะฮะ โบเขาให้ แตกหนึ่ง สวยงาม skill ล่างต่อ โบ อีกทีหนึ่งยังเหลือตัวฮิวฝั่งนู้นนะที่ น่าปวดหัวนิดนึง ยิง skill ไปเลยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ตอนนี้เราก็ เอาล่ะนะครับ wave นี้ก็ โบเข้าไป ฮิวไปก่อน เฮ้ย เมื่อกี้ติดข้างบนไปไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวฮิวใช้นี้ฮิวไป ต้องฮิวยื้อก่อนนะเพราะว่าตอนนี้จักรพรรดิคายเรา ยัง cooldown อยู่นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวสร้างโล่ต่อเลยแล้วกัน
เพลงแห่งการรักษา
โบ๊ะขึ้นมา อ้าวจักรพรรดิคายเรามาแล้วดิ จักรพรรดิคายเรามาแล้วก็ใส่ก่อนนะครับ โป๊ะ สวยงาม skill ล่างต่อ เดี๋ยวว่า skill ล่างเสร็จเรามาฮิวกันสักรอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโล่หมดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเลือดแล้วแหละ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
นี่ อ่ะนะครับ อีวานตีไปสตัน โอเคฮิวสู้ไปดี <laughs> ฮิวสู้นะครับเจอทีมฮิวสู้ของเราไป คารอน ฟื้บขึ้นมานะฮะ อ่ะ เดี๋ยว จักรพรรดิคายน่าจะปิดได้แบบสวยงาม <laughs> แค่นี้นะครับผมสำหรับ ชั้น160นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทีมเดียวกับที่ผมผ่าน150นะครับก็เป็นทีมที่ เรียกว่าเราจะฮิวกันวนๆไปนะครับฮิวสู้มือกับศัตรูไปนะครับใครจะอยู่ใครจะไปนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะเพราะว่า เจ้าตัวของจักรพรรดิคายมันมีไอ้ passive ที่จะมีเด้งโซ่ขึ้นมาด้วยเนาะ มันเป็น skill ที่กระตุ้นอ่ะนะครับ ของดีเลยนั่นเองนะฮะ นี่เราก็ได้มาแล้วดี เฮ้ยนี่มัน ตั๋วทอง แต่ว่ามันไม่ใช่ทองแท้สิ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ทีมนะครับที่ใช้ผ่าน160นั่นเองนะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพราะคิดว่าตัวละครพวกเนี้ยน่าจะมีกันทุกคนแล้วก็น่าจะได้ปั้นกันอยู่แล้วในช่วงต้นเกมน่าจะมีใช้กันอยู่แล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ